คณะผู้จัดงานขอเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์การจัดพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน เป็นนักเรียนชาย หกสิบสี่ คน นักเรียนหญิง หกสิบสอง คน วัตถุประสงค์ของการจัดงาน หนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เกียรติแก่นักเรียนที่จบการศึกษาในระดับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง เพื่อให้นักเรียนรักผูกพันกับสถานศึกษา เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง สาม เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง สี่ เพื่อเผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียนต่อชุมชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบประกาศนียบัตร วุฒิบัตร แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านเสรีวิชัย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือ ท่านดรประหยัดบุญพอ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราช อคส ประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ท่านรองประกิษดามทองอุไรนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราช ท่านผู้ปกครองนะครับที่อยู่ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ แล้วก็ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ผมนายสมใจวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราช วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราชในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีเป็นอย่างยิ่งกับลูกๆนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับ แล้วก็ชื่นชมยินดีกับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ได้ มีบุตรหลานที่สำเร็จการศึกษาถือว่าเป็นก้าวแรกในการ พัฒนาตัวเองของลูกๆของเราในโอกาสต่อไป นะครับ ก็ จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้รับผิดชอบนะครับทำให้ทราบถึงที่มาและวัตถุประสงค์นะครับ ดังที่ได้นำเรียนเมื่อเมื่อสักครู่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเบื้องต้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้ มอบเกียรติบัตรนะครับทำพิธีปัจฉิมนิเทศ ซึ่งนักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าป หก มีประกาศนียบัตรไหมในความเป็นจริงนั้นป หก ของเราจะมีแบบปพหนึ่งนะครับแบบปพหนึ่งแต่เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับก็เลยทำพิธีในในวันนี้นะครับส่วนฉบับจริงฝ่ายทะเบียนแจ้งว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะลูกนะ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ให้มารับได้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ก็ถือว่า เราเดินทางลูกๆนักเรียนเดินทางมาถึง เส้นชัยเพราะว่าโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือนั้น เราจัดการศึกษาถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกและไม่อนุญาตให้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มาเรียนอีก พวกเราจะต้องก้าวต่อไป ในระดับที่สูงขึ้นนะครับคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในส่วนที่นักเรียนคนใด ที่สอบเสร็จเรียบร้อยอาจจะยังมีงานภาระก็ขอให้พวกเรารับผิดชอบตัวเอง นะครับติดตามงาน ได้ภายใน สัปดาห์หน้าเท่านั้น นะครับนะฝากลูกๆทุกคนนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจมาเป็นเกียรติกับลูกๆโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือชั้นชั้นป หก นะที่จบการศึกษาแล้วก็ยินดีกับลูกๆนักเรียนทุกคนที่สอบเข้าเรียนต่อนะครับทั้งในโปรแกรมพิเศษแล้วก็โปรแกรมปกตินะครับพวกเราสามารถที่จะเลือก ที่เรียนที่ศึกษาได้ ก็คุณครูรวมทั้งผอ.นะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเนี่ยก็คงก็คงจะให้กำลังใจพวกเราได้ ในห่วงนี้เท่านี้เพราะว่าส่วนอื่นพวกเราจะต้องตั้งใจนะครับตั้งใจ นะครับตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมประเทศชาติเพื่อจะได้นำพาพัฒนาตัวเองให้ให้ก้าวหน้าพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับส่วนอื่นส่วนใดที่ทางโรงเรียนของเรา อาจจะมีข้อบกพร่องก็ขอให้พวกเรานั้นได้จดจำ สิ่งดีๆไปนะลูกน้องสิ่งที่ดีๆแล้วนำไปปรับใช้นะครับส่วนใดที่ไม่ดีก็ขอให้ให้เก็บไว้นะครับเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทางโรงเรียนจะบริหารจัดการพวกเราขอให้จดจำนำสิ่งดีๆไปอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ถูกใจ นักเรียนทุกคนนะครับโดยโดยเฉพาะคุณครูหลายท่านเนาะโดยเฉพาะผอ.เองนี่แหละเนาะอาจจะพูดบ่อยหน่อยนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นก็คือจุดมุ่งหมายอยากให้เราเป็นคนเก่งคนดีนะครับของของพ่อแม่นะครับของสังคมของโรงเรียน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแม้พวกเราจะจบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเข็มลั่นแห่งนี้ไปแล้วพวกเราก็จะยังเป็นลูกศิษย์ของโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเป็นลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนพวกเราจะ มาเยี่ยมโรงเรียนก็ได้นะครับ มาช่วยโรงเรียนนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะ ทักถามนะซักถามถามไถ่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญพวกเราอย่าลืม เรื่องของความกตัญญูนะครับ ที่มีต่อโรงเรียนต่อคุณครูต่อพ่อแม่ด้วยนะครับ ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ พวกเราสามารถแสดงออกได้ด้วย การตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมรักษาชื่อเสียงของตัวเอง แล้วก็รักษาชื่อเสียงของสถาบันของเรานะครับ ให้คงอยู่ต่อไปนะครับ ท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดงานนะครับ คณะครูสายชั้นนะครับป สี่ ถึงป หก นะครับนำนำโดย สายชั้นป หก นะครับ คุณครูจุฑาทิพย์อุบลพิทักษ์นะครับ และคณะนะครับ ตลอดจนท่านผู้ปกครองนะครับ ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา และและที่สำคัญก็คือกิจกรรมวันนี้ท่านก็ยังมาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มี กิจกรรมผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มามอบ เบรกอาหารนะครับ ให้กับลูกๆในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ กับลูกๆนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้การดำเนินการนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งในการต่อสู้พัฒนา ชีวิต แล้วก็มี พลังในการช่วยส่งเสริมพัฒนาประเทศชาติให้มีความรุ่งเรืองรุ่งเรืองต่อไปครับ ก็ขอ ให้ทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสมชัยวิชัยนะคะประธานในพิธี ของเราในวันนี้นะคะลำดับต่อไปก็จะเป็น คำการกล่าวคำปฏิญาณตนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะซึ่งวันนี้ถือได้ว่าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะนักเรียนทุกคนเตรียมพร้อมนะคะ
กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น
ค่ะนักเรียนนั่งลงได้ค่ะ เด็กหญิงเพชรไพลินถิ่นดี เด็กหญิงสศิประภาสิริพลา เด็กหญิงจิรปรียาชื่นใจ